สวัสดีค่ะ พบกับเจาะกราฟจับจุดเทรดประจำวันที่ 15 มกราคมนะคะ เริ่มจากภาพตลาดเมื่อวานนี้นะคะตอนแรกก็ถึงจะเปิดลบแต่มีความพยายามที่จะดีดขึ้นนะคะ แต่ว่าสุดท้ายเราจะเห็นว่าไปไม่ไหวนะคะ ตอนจบเนี่ยแท่งเทียนเป็น bearish 2 แท่งติดต่อกันเลยนะคะ แล้วก็มีสัญญาณขายจากเครื่องมือ Modify Stochastic ขณะที่ มีสัญญาณขายจาก MACD นะคะ Stochastic ก็ขายนำมาก่อนแล้ว แล้วก็ปรับตัวลงจากเขต Overbought ด้วยนะคะทำให้มองว่าแนวโน้มวันนี้เนี่ยน่าจะให้น้ำหนักอิงทางลงนะคะ ทั้งนี้เนี่ยแนะนำว่าควรจะรอสัญญาณซื้อที่ชัดเจนก่อนนะคะ โดยเราประเมินว่าตลาดวันนี้จะลงมาหาแนวรับที่ 1255 ถึง 1250 จุดนะคะ ถ้ายืนไม่ได้ก็ถอยมาอีกระดับหนึ่งนะคะที่ 1240 แนวต้านก็จะอยู่ที่ 1270 ถึง 1275 นะคะ แล้วก็ถ้าผ่านได้ก็ยังมองไม่ไกลอะค่ะ มองแค่ประมาณ 1280 จุด Stock View ตัวแรกเป็นตัว ITD นะคะ ก็ค่อนข้างชัดเจนทีเดียวจากสัญญาณขายของเครื่องมือทั้ง RSI เอ้ยทั้งตัว Stochastic แล้วก็ MACD นะคะ ราคาเมื่อวานก็วิ่งสวนตลาดขึ้นมาปิดเหนือ EMA 25 วันนะคะ โดย Volume เนี่ยก็เพิ่มขึ้นมาอย่างหนาแน่นนะคะ แนวโน้มก็น่าจะเป็นการทดสอบเส้น EMA 75 วันนะคะประมาณ 7.50 บาทถึง 7.60 บาทได้ รับที่ 7.15 บาทแล้วก็ cut loss ที่ 7 บาทค่ะ ถัดมาเป็น UNIQ นะคะ ตัวนี้เป็นอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่ราคาไหลลงมายังเส้น EMA 200 วันนะคะ แล้วก็มีแนวโน้มที่จะดีดตัวกลับขึ้นไปได้เหมือนครั้งก่อนนะคะ เพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ย เปิดมาก็จุดต่ำสุดของวันนะคะ แล้วก็เดินหน้าขึ้นตามแรงซื้อที่กลับมาหนุนนะคะ ดูแล้วก็น่าจะฟื้นกลับขึ้นไปอย่างน้อยก็สักประมาณ 19.7 ถึง 20 บาทนะคะ รับก็อยู่ที่ 18.5 แล้วก็ cut loss ที่ 18.3 ค่ะ ตัวสุดท้ายนะคะจะเป็นตัว HFT นะคะ ตัวนี้เนี่ยเดินหน้าต่อนะคะ หลังจากที่พักตัวไปเพียงวันเดียวนะคะ แล้วก็volume เนี่ยกลับมาหนาแน่นอีกครั้งหนึ่ง เครื่องมือนะคะหลักๆก็ยังให้สัญญาณสนับสนุนไปในทางบวกนะคะ เรามองแนวรับของฮั่วฟงไว้ที่ 5.35 บาทนะคะ ต้านประมาณ 5.7 ถึง 5.8 แล้วก็ cut loss ที่ 5.2 ค่ะสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ